Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไอเดียในการตีกราฟอนาคตมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ในแต่ละ อี พี ที่ผมแชร์ไปเนี่ยจะได้ประโยชน์แล้วก็ทำกำไรในตลาดได้อย่างยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องไป เสียค่าคอร์สเรียนหรือเสียเงินในตลาดให้มากนะครับ ก็มาดูคอนเซปต์ง่ายๆกันเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้ จุด สอง จุดเป็นตัวหาจุดที่สามนะครับ สมมุติว่า high ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี high ที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะใช้สอง high เนี้ย เป็นตัวหาจุด high ที่สามนะครับ โดยตี trend line จากจุดนี้นะครับ พาดมาจุดนี้นะครับ โดยคาดการณ์ว่า กราฟเนี่ย ถ้าขึ้นมาชนจุดที่สามเราอาจจะหาโอกาส sell ลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาชนตรงนี้ แล้วก็ร่วงลงไปอย่างนี้นะครับ หรือ เมื่อเราได้จุดจุดนี้แล้วใช่ไหมครับ เราได้ sell จุดนี้ลงมา เราหาจะหาจุดที่เราจะ ที พี หรือหาจุดที่จะ buy เพิ่มอีก เราก็ยกกรอบตรงนี้ลงมานะครับ ก็จะวางคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงนะครับ โดยการที่ คลิก ที่เส้นแล้วก็กด Ctrl แช่ไว้ แล้วก็ลากลงมานะครับ เดี๋ยวผมลบออกแล้วก็ตีในกราฟจริงให้ดูนะครับ จุดนี้นะครับ เราใช้สองจุดนะครับสอง high นี้นะครับ ตีมานี่นะครับ เราจะเราก็จะได้ high ที่สามนะครับ สมมุติว่าเราไม่เห็นตรงจุดนี้ ชุดนี้เลย เราไม่เห็นเลย เราเห็นแค่ชุดนี้นะครับ อพอกราฟขึ้นมาเนี่ย แล้วเกิดอาการหรือทำ price action ตรงเนี้ย เราก็ sell ลงมา ถ้าไม่ถ้าใครไม่ได้ใช้ price action อาจจะใช้ trend line ในการตีตีให้เขาเบรกลงมา หรือใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันตรงนี้ แล้วก็เราก็ sell ลงมาก็ได้นะครับ พอเราได้จุดที่สามแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราจะหาอ่า low อย่างเงี้ยเราก็ยกลงมา มาไว้ low นี้นะครับ โดยคาดการณ์ว่าไอ้ชุดนี้จะลงมาทำ low ที่บริเวณโซนนี้ แต่เขาก็มาไม่ถึงแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ พอเด้งขึ้นไปใช่ไหมครับตรงนี้เราก็ลบทิ้งนะครับ เราก็รอให้เกิด high ที่สองก่อนนะครับ เราจะเอา high นี้เป็น high ที่หนึ่ง พอกราฟวิ่ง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 ขึ้นมาใช่ไหมครับ ทำ low ก่อนนะครับ ณ จุดนี้เราได้ low ก่อน เราก็ตี low อย่างนี้ไว้นะครับ low ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มองข้ามไปเป็น low ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้ เราจะได้จุดเข้าที่ low ตรงนี้นะครับ low ที่หนึ่ง low ที่สองตีจาก low หนึ่งมา low สอง สมมุติว่าไม่เห็นกราฟชุดนี้เลยแล้วพาดมาถึงตรงนี้ได้นะครับ พอเห็น กราฟลงมาชนตรงนี้แล้วมีอาการเด้งขึ้นไปเราหาโอกาส buy ขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้เสร็จเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ขอโทษครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยกเส้นนี้โดยการคลิก เมาส์แล้วก็กดกด Control นะครับแล้วก็ลากขึ้นไปวางตรง High นี้นะครับ เราก็จะได้จุดเข้าที่ เป็นบริเวณที่เราจะหาโอกาส sell นะครับ จะเห็นว่ากราฟ มาชนตรงนี้แล้วก็ร่วงกราฟมาชนตรงนี้แล้วก็ร่วงแล้วก็ได้ sell นะครับ อ พอเราได้ sell ลงไปเสร็จเนี่ยเขาลงมาไม่ถึง รับด้านล่างที่เราตีมาก่อนหน้านะครับจะเห็นว่าใช้ได้สามครั้ง สองถึงสาม ครั้งก็ จะใช้ไม่ได้เราต้องหา high กับ low ใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้จุดที่ ผมเห็นเนี่ยมีอีก ตรงนี้นะฮะเราลบนี้ออกนะครับ high นี้กับ high นี้นะครับ high ที่หนึ่ง ตีมานะครับ high ที่หนึ่งมาสัมผัส high ที่สอง ชุดนี้ยังไม่เกิด แต่เมื่อเกิดแล้วเขาขึ้นมาชนได้เราก็ได้ sell ตรงนี้นะครับแต่ก่อนหน้านั้น นะครับ ก่อนหน้านั้นมีตรงนี้อีกนะครับมีตรงนี้อีกเดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ก่อนหน้าที่เราจะได้ sell ตรงนี้จะมีชุดนี้นะครับ เขาทำ high แล้วก็ high ที่ต่ำลงตรงนี้นะครับ พอกราฟขึ้นมาชนตรงนี้กราฟวิ่ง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 สมมุติว่าเราไม่เห็นชุดนี้เลยจุดสัมผัสที่สาม กราฟขึ้นมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเด้งลงนะครับ อ่า ถ้าเรายกอันนี้มายกตัว trend line ตรงนี้มาก็จะเห็นว่า trend line ตรงนี้ ไม่ลงไปทำ low นะครับ ก็ยังใช้ต่อไม่ได้นะครับ พอทีนี้เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับเราเห็นตรงนี้เนาะ แล้วก็ตีพาดมา จุดนี้เราก็ได้ sell ตรงบริเวณนี้นะครับ อ่า พอทีนี้เราก็ยกกรอบลงมาสิมาวางข้างล่างอ่า ตรงนี้ก็ได้ buy อีกนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะครับ เราตีพาดมานี่ปั๊บอ่ามีจุดที่สามเรา buy ขึ้นไปนะครับจุดที่สี่ก็ยังรับอยู่ก็ขึ้นไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาตีกราฟในชุดต่อไปกันเลยนะครับ เอาแบบที่เรามองไม่เห็นดูซิว่าระบบนี้มันจะ ใช้ได้จริงไหมนะครับตรงนี้นะครับ โดยบริเวณประมาณนี้นะครับแล้วก็กด อ่านี่นะครับกด เลทิ่มลงไปแล้วก็ดึงมาที่โลของชุดนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ากราฟจะ อ่ามีการเด้งนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ เด้งขึ้นมาดูซิว่าจะลงไหมอ่า อ่าขึ้นไม่ได้อ่าขึ้นไปเลยไปนิดนึงแล้วก็ล่วงลงมานะครับ ล่วงลงมายาวเลยนะครับ อ่ามีการเด้งนะครับ ตรงโซนนี้ นะครับ อ่าหลุดเลยนะครับ หลุดแล้วนะครับ พอหลุดแล้วเนี่ยเขาทำโลตรงนี้ไว้ใช่ไหมแล้วเด้งขึ้น อ่าเด้งขึ้นมาชนตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้จะรับจะต้านอยู่ไหมนะครับ อ่าไซด์เวย์สักพักหนึ่งนะครับ ต้านไม่อยู่ล่วงลงมานะครับ อ่า เหมือนตรงนี้จะลงมาจะทำ โลหรือขึ้นไปนะครับอ่าขึ้นไปนะครับ เราก็ เดี๋ยวลบเส้นนี้ออกก่อนนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตีโลตรงนี้นะครับ โดยประมาณตรงนี้นะครับ ตีคร่าวๆไปก่อนนะครับ เอาตีผิดทางนะ ขออภัยนะครับ ตีผิดทาง อ่า ต้องอย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บจับตรงนี้มาวางตรงนี้นะครับ ปั๊บ อย่างนี้ แล้วทีนี้เราจะคาดการณ์ว่าจุดที่เขาขึ้นมาทำไฮเนี่ย อาจจะชนตรงนี้แล้วเด้งลงนะครับ ตรงเส้นด้านบนของเราเนี่ยแล้วเด้งลง มาดูกันว่าจริงไหมนะครับ ไม่ถึงนะครับ ขึ้นมาไม่ถึงนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เราอาจจะตีคาดเคลื่อนนะครับ ตรงนี้ อ่า ต้องตีที่หางนะครับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะตีที่หางหรือตีที่เนื้อไส้นะครับ อันนี้มัน แล้วแต่ว่ากราฟเขาจะเฉลยมาทางไหนนะครับ แต่โซนที่เราเซลได้ก็จะอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยว ผมลองจับให้ตรงดูว่าเขาจะตรงไหมนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ถือว่าใกล้เคียงอยู่ ลงมา มีการเด้งนิดนึงนะครับ แล้วก็หลุดลงไปเลยนะครับ ก็คอนเซปต์ประมาณนี้ครับ ลองไปตีดูนะครับ ใน Time Frame เอช วัน นะครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ